มูลอะ
ผมว่าไม่ใช่
ตามช่องยานุเอาครับ
ไม่ใช่แน่นอน สักครู่นะครับ
ทำดังครับ
แกะช้าๆได้ให้มันได้8 นาทีนะ
และอาสาเด้อ้
โอ เอางั้นเลยอ่ะ
<laughs> เรามาลุ้นนะฮะตอนนี้ผมลุ้นเยี่ยวเหนียวแล้วนะฮะทุกท่าน
ลุ้นกันครับลุ้นกันครับลุ้นกันครับมีอะไรอยู่ในกล่องลุ้นลุ้นลุ้น
มีอะไรเดี๋ยวเปิดมาแอะแอะ
เออเออเออ
ลุ้นระทึกลุ้นระทึกปิดตาก่อน แทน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  อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย อะไรเอ่ยเอ๊ะเฮ้ยมีการกระแทกด้วย
โอ้โห กันครับ
การกระแทกด้วย
ปิดไว้ก่อนดีกว่าอันนี้ก่อน
ปิดไปก่อนดีกว่าด้วยโอ้โหนี่มันต้องอย่างนี้นะ
โอ้ ย
นี่มันต้องอย่างนี้เดี๋ยวผมจะวางโฆษณาตรงปิดไว้ก่อนนี่แหละให้ลุ้นต่ออีกนะฮะ
ครับ
ก็ต้อง
เอาให้มันได้8 นาทีนะ
เออ
ถ้าไม่ได้8 นาทีเนี่ยต้องอย่าเพิ่งเปิดนะ เอาและตอนนี้
ไอ้ครับ
เราให้เจ้าของเขาแอบดูก่อน
เอ เอครับ
ให้เจ้าของเขาแอบดูก่อนนะฮะ เดี๋ยวเขาจะให้ปิดไว้ก่อนหรือเปล่า ปิดไว้ยัง
โอ้โห
ปิดไว้ก่อนอีกด้วยเอาและทีนี้
อ่านอ่าน
เอาอันนี้ก่อน
กันนะครับ
แต่สิ่งนี้ผมน่าจะเข้าใจแล้วแหละ
สิ่งนี้
สิ่งอะไร
เข้าใจแล้วคืออะไรใช่ไหม
สิ่งอะไรครับ
น่าจะเป็นโต๊ะ
โอ้
บูชาหรือโต๊ะ
โอ้ลูกค้าครับ
อ๋อนี้เป็นโต๊ะไหว้พระโต๊ะบูชา
โต๊ะบูชานะ
เป็น ที่วางพระที่วางอะไรใช่ไหม
น่าจะใช่นะ
ชั้นวาง
ใช่เออ
ครับผม
บูชาครับ
น่าจะใช่แน่นอนครับ
ของ
นะ
คนที่เรียนอาคารครับ
เดี๋ยวดูตัวนี้เรา มาดูกันว่าจะสวยแค่ไหนพี่น้องของในลังแอะไว้ก่อนนะ
โอ้โห ปริศนาน่าจะอยู่ที่ตรงนี้แหละ เนาะ
ตรงไหน
นี่ตรงนี้แหละมีโต๊ะ
โต๊ะนี่เหรอปริศนาในกล่องไม่มีอะไร
ใช่ โต๊ะสวยขนาดนี้โอ้โหอย่างดีเลย
โอ้
โต๊ะไม้สัก
สวยงามครับ
เอ๊ะเขาส่งไปรษณีย์มาเหรอเนี่ย
ส่งไปรษณีย์ครับผม
โอ้โต๊ะอย่างนี้ก็ส่งได้ด้วย
ส่งได้
ค่าส่งน่าจะบานเลยนะเนี่ย
แพงฮะแค่โต๊ะ
ค่าส่งแพง
500
ก็แพงแล้วครับโต๊ะ ก็หลายตังค์นะครับ
โต๊ะยังสวยเนาะ นี่วางเอาไว้สำหรับหิ้ง
ครับดีครับ
วางพระเนาะ
น่าจะเป็น
เป็นจุด วางพระแล้วก็ถ้าผมเดาไม่ผิดนะ ในลังจะเป็นชั้นอีกชั้นหรือเปล่าวางซ้อนซ้อนอะไรเงี้ย
ไม่แน่ใจนะเรา
ไม่แน่ใจด้วย
ตามลุ้นดูนะ
ยังแกครับ
นี่นะครับ
ดูผมแกะเนื้อแตกเลย
โอ้บูชาพระครับ
โอ้โหแกะใหม่ๆเลยนะทุกท่าน ไม่เอี่ยมเลยนะฮะ ระวังสิ่งติดมือนะมันใหม่ นี่นะครับ เป็นโต๊ะ ไม่ทราบว่าเป็น ไว้สำหรับวาง พระวางอะไรประมาณนี้แหละผมว่านะฮะ
ดีใจครับที่เชิญโอให้ คุณที่อาฟองครับ
อย่าบอกนะพี่คนนั้นอ่ะที่ขับรถเก๋งอ่ะมาส่ง
ไหนฮะ
เนี่ย
ที่ผู้หญิงที่นั่นแหละ
เอาแยกใส่รถเก๋งได้ด้วยเหรอ
นี่
เอากระบะ
อ๋อวันนี้เขาเอากระบะมา
ละ
นึกว่าเอาใส่รถเก๋งมาส่ง
ใส่กระบะมาโอ้โต๊ะสวยเลยนะครับโต๊ะใหม่เอี่ยมไม้สักนะ
โอ้โหเงาวับเลยนะฮะทุกท่านโอ้โหคิดดูเงาเห็นแม้กระทั่งเงาคนเลยนะฮะ
นี่ครับสวยงามนะครับ
โอ้โห
อ่ะมายังกล่องเปิดยังเปิดได้ยัง
ครับโอ้ครับ โอ้
แทนแทน
ใช่แล้วครับ
เห็นไหมผม
อ๋อ
เห็นแล้ว
บอกแล้วแม่
ใช่แล้วครับ
แมงเต่าทอง ผมเดาอะไรไม่เคยผิด
โอ้ ครับ
อ๋อ
หิ้มพระ
นี่ครับ
เขาเรียกว่าไอ
โต๊ะหมู่บูชา
เป็นตัวต่ออีกนิดๆหน่อยๆอ่ะวางพระนะฮะ
ใช่แล้ว
ครับ
อุ้ย
ครับ
บอกตรงนะพวกนี้แพงนะฮะแพง
โอเค
เป็นราคาแพงนะ
ครับ
อันนี้นะ จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็น
โต๊ะหมู่บูชา
โต๊ะหมู่บูชาเหรอ
ครับ
อ๋อโต๊ะหมู่บูชานะครับนะ
โต๊ะหมู่บูชา
นี่มันเป็นแบบนี้นะทุก
อ่า
นี่ครับ
ท่านนะ
นี่ครับ
แล้วก็ทำเป็นคล้ายๆแบบห้องพระห้องอะไรอย่างเงี้ยโอ
ตั้งอ่อนตั้งขายครับโอ้โห้
ย มันมีกี่อันมีกี่อัน สามอันนะฮะ
สามอันครับ
มันต้องอย่างนี้ถ้าสมมุติว่าเป็นพระจริงๆอ่ะเขาจะมีเป็นอย่างนี้นะฮะ
มีหมู่ห้าหมู่เจ็ด หรือหมู่เก้าแล้วแต่
อันนี้มีสามอันนี้คืออะไร
โอ้ นี่
เดี๋ยวต้องดูว่า
อ๋อ
พระตั้งอยู่นี่พระตั้งอยู่นี่
มีสามอันแสดงว่าจะมีอีกใช่ไหมลังนั้นอะ
น่าจะมี
ไม่รู้ต้องลุ้นนะเฮ้ยจะเพิ่งเดาลุ้นก่อน
เอาเงินอันครับ
<laughs> ลุ้นก่อนนะฮะ ใหม่ๆเลยนะฮะ ใหม่ๆเลยนะครับนะ
ถอดออกให้หมดเลยเนาะ
บอกเลยนะ เราเอาไม้ขนไก่เอาอะไรปัดเอาเวลานั้นอะ
อ๋อมีเลขปริศนาด้วยนะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยววันนี้ซะด้วย
มีเลขเก้านั่นน่ะ
เลข9หรือเลข6เอาให้แน่
หกครับหันเก้า
คิดว่าเลขอะไร
เลขหกเลขเก้าเลขเก้า
เดี๋ยวอันนี้ล่ะอันนี้ล่ะพลิกดูดิอันนี้มีไหม เฮ้ย
นี่ครับโอ้โห
เอาเลยเฮ้ย เอาแล้วงานนี้69มาแน่นอน
นี่ครับ นี่ครับหกเก้าครับ
อันใหญ่อะ อันใหญ่อะ อันใหญ่มีเลขไหม
ตัด
เอาแล้วทีนี้สงสัยแล้วอันใหญ่จะมีเลขหรือเปล่า แต่อันเล็กมาแล้วนะฮะ96นะฮะ
เอาครับ
โอ้ยน่ารักแท้
ครับ
ดูสิ
โอ้ครับ
พี่ตาทองเอารำน้ำอะไรไหม
โอ้ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีครับ
น้องเขาจะมาเสิร์ฟให้
อ๋อ
ไม่มีครับ
มีน้ำอะไรครับผม
มีชาเย็นชาเขียวแล้วก็กาแฟ
เอา ชาเย็นนะ ครับ เอากาแฟ
อ่ะลัง
อ๋ออีก
ครับ
ต่อไปอ๋อ
ชุดหนึ่งอีกชุดหนึ่ง
ตอนครับ
ลังนี้ยังเหลืออีกสุดท้าย ไม่ต้องรีบนะฮะตอนนี้เรา8 นาทีกว่าแล้ว
ครับ
7 นาทีกว่า10 นาทีนะ
อย่าบอกนะพี่จะแกะยันชั่วโมงหนึ่งเลย
อืม
ลังนั้นเรามาลุ้นกันนะผมจะวางโฆษณาตรงนี้นะฮะ ลังนั้นพับนะ เดี๋ยวเรามาดูลังนั้นกันนะว่าลังนั้นอะไรนะเดี๋ยวดูก่อนเลขอะไรตรงนี้ เอา6อีกแล้วเฮ้ย9หรือ6ผมว่านะ69ต้องมาแน่ๆนะเน้นมากเลย นะ
96
มาแน่นอนใช่ไหมเรามาดูลังนั้นก่อนนะ
อ่า
นะครับ
เดี๋ยวดูกันเลยนะ
ดูด้านนั้นนะครับอันนี้ครับ ลุ้นกันครับ
อื
โอ้โห
แทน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 
ม
เรียบร้อยครับ
โอ
49 49
ปับให้
้
49โอ้โห
โอ้
เฮ้ย
นี่ของดีทั้งนั้นเลย
อันนี้นะครับ
โอ้
ของดีทั้งนั้นเลย
แพงนะชุดเนี่ยถ้าเป็นชุดพระนี่แพงไหมถามจริง
แพง
แพงใช่ไหม
แพง
ขอจบคลิปนี้ครับ
มันไม่ใช่ชุดเตียงชุดอะไรธรรมดาเนาะ
ใช่ใช่
ตอนนี้งานมันจะละเอียด